ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์รตาอุดมศิลป์นะคะ วันนี้ ต้องขอขอบคุณ ท่านประธานเดียนะคะที่ให้การ ขึ้นมาแชร์ ตอนแรกท่านบอกว่า หาคนช่วยมามาแชร์เรื่องของตัวนี้หน่อย
อืม
การก็เลยออกตัวเองอะค่ะว่าการขอแชร์แล้วกัน
อื
เพราะว่าการมีปัญหาในเรื่องของ
ม
ระบบขับถ่ายมากๆต้องบอกว่ามากๆเหมือนที่ที่คนเมื่อกี้ค่ะที่ท่านลงไปนะคะ
ครับ อืม
เราจะสรรหาทุกวิธีเพื่อที่จะให้เราถ่ายออก ถ้าเราไม่ถ่ายอ่ะมันรู้สึกมันอึดอัดนะคะ
อืม
กินปากก็มีนะคะก่อนหน้านั้น
อืม
เวลาที่เราไปเวลาที่การไปไหนนะคะ ก่อนที่ ยังไม่เคยเข้ามาในระบบเครือข่ายนะคะการจะพกลูกโป่งอะค่ะ ลูกโป่งไปทุกครั้งเลยเวลาที่เราจะไปไหนเพราะว่ามันอึดอัดคนที่มีระบบปัญหาพวกนี้บอกได้เลยแบบมันมันโคตรทรมานอะสี่ห้าวันบางที เป็นอาทิตย์มันก็ไม่ถ่ายนะคะ
อืมอืม
พอแล้วพอการเข้ามาอยู่ในธุรกิจเครือข่าย
พี่พี่การครับไอ้ลูกโป่งเนี่ยผมยัง
คะ
ไม่เคลียร์ มันเป็นยังไงวะลูกโป่ง
อ่าที่ใช่ค่ะไอ้ที่เล็กๆอะค่ะที่บีบ
อ๋อ ที่บีบเวลาท้องผูกแล้วก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็บีบเอาน้ำมันเข้าไปอ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็ขมิบไว้ประมาณสัก
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้อันนั้นสายยางเสียบ
สิบนาที
อันนี้ไอ้นั่นเสียบอ่ะโอเคโอเคโอเคอ่าโอเคโอเค
ค่ะ อ่า
พี่บะพี่การครับทรมานแบบนี้มานานกี่ปีครับพี่ครับ
ค่ะ โอ้ยตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
อืมอืมอืม
ตั้งแต่เด็กแล้วค่ะแล้วก็พอเราโตขึ้นเราทานอะไรเยอะใช่ไหมคะมันยิ่งไม่ออกเลย
เหรอ เออ อืมอืม
มัน เวลาที่ขับรถไปไหนอย่างเงี้ยค่ะถ้าการขับรถทางไกลอย่างเงี้ย เช้ามาเนี่ยมันจะไม่ถ่ายเลย
อืม
มันจะไม่ถ่ายเลยสองสามวันนั่นแหละมันถึงจะแบบเราก็ต้องหาตัวช่วยอีกนั่นแหละ
โอเค
แต่ สิ่งที่การประทับใจในในตัวของ PhyTO-S นะคะของบริษัท ไลออนมอร์ก็คือ มันแตกต่างค่ะแตกต่างกับที่การเคยทานมาหลายๆค่าย บางยี่ห้อนะคะการกินเข้าไปแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะถ่ายนะคะมันจะปวดมวนปวดบิดปวดจนขนหนาวลุกเลยมันจะทรมานการก็จะ
อืม
พอละคือไม่อยากจะกินอะพอเรารู้สึกว่าเราไม่อยากคือมันทรมานเนาะแต่พอมาตรงนี้ค่ะการรู้สึกแบบมันครั้งแรกที่กินเลยนะคะวันแรกที่กินเช้ามานะคะคือมันมันมันถ่ายครึ่งโถเลยอ่ะมันโหสุดยอดมากเลยการบอกว่ามันออกมาได้ยังไงเยอะแยะมากมายวันนั้นการเบาท้องสุดๆเลยค่ะแล้วก็
อืม อื ม อืม
ลองค่ะลองผลิตภัณฑ์ว่าถ้าเราหยุดกินแล้วเนี่ยระบบขับถ่ายเราจะดีไหมเรามันมันจะปกติไหมการลองค่ะการทานไปวันแรกแล้ววันที่สองการไม่ทานค่ะ
อ่า อืม
แต่เช้ามาการถ่ายค่ะถ่ายปกติเลยนั่นแหละการก็เลยประทับใจ
อืม อืม
อ่าแล้ว สิ่งหนึ่งที่การประทับใจมากเลยก็คือ วันนี้ท่านไม่มาคงพูดได้เขาบอกว่าห้ามแชร์เรื่องของผมเด็ดขาด
อืม
<laughs> เอ่อก็คือคนใกล้ตัวนะคะคุณสามีเขาเป็นริดสีดวงค่ะแล้วการก็คิดคืนนั้นการก็เลยชงให้ท่านทานให้เขาทานพอเช้ามาเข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 ้าห้องน้ำแล้วพอนั่งทานข้าวเขาถามกันว่าเธอชงอะไรให้ฉันกินฉันถ่ายดีมากเลย
อืม อ่าอ่าอ่า ครับ อืม อืม
แล้วณปัจจุบันเนี่ยค่ะเขาขาดไม่ได้เลยเขาขาดไม่ได้เลยเขาจะชงกินของเขาเองเลยเพราะเขาระบบขับถ่ายเขาแบบเขาออกออกทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่การประทับใจอีกก็คือมีลูกค้าการนะคะคือท่านไป ลูกค้าที่ลูกค้าเรานะคะแล้วเขาไปเที่ยวไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นเขาก็พก
ครับ
PhyTO-S กับซีเครตไป ไปแบบเป็นซองอะค่ะเขาไม่เอาไปเป็นกล่องแล้วเพื่อนของเขาที่อยู่ภาคใต้นะคะไปด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันแล้วแอบไปกินอีตัวเขียวๆเห็นมันเป็นน้ำผลไม้
อ่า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 
ก็เลยไปแอบชงของเอ่อลูกค้าการกินผลปรากฏว่า เขาโทรกลับมาหากันว่า
อืม
เธอเพื่อนฉันน่ะเขาถามว่าธุรกิจเนี้ย สินค้าตัวเนี้ยเขาสามารถที่จะเอาไปทำการตลาดได้ไหมเขาประทับใจ
อืม
เขาถ่ายอะค่ะเขากินไปแล้วเขาถ่ายพอกลับมาจาก
อืม
จีนนะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น เขาก็เลยให้การนะคะไปเข้าไปคุยให้เขาฟังหลังจากนั้นทุกวันนี้ค่ะเขาสั่งสินค้ามาตลอดเลยแล้วก็หลายไดมอนด์แล้วค่ะ
อืม อื ม โอเค
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผมขอบคุณครับพี่การครับโอ้โห กินอ่ะลงลงทางนี้ครับลงทางนี้ครับอ่ะ